เบสท์ รักษ์วนีย์ฝ่าทุกมรสุมพ่อล้มละลายคำบูลลี่หลายๆ แค่เป็นลูกสมรักก็โดนแล้ว เป็นยูทูบเบอร์สาวที่ก้าวเข้ามาเป็นนางเอกหมาดๆสำหรับสาวเก่งเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนสวยของนักมวยชื่อดัง อย่างสมรักษ์คำสิงห์ที่ตอนนี้กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องการทำงานเริ่มต้นด้วยการทำ YouTube ทำรายได้มหาศาลปลดหนี้กู้วิกฤตล้มละลายของครอบครัวจนได้ฉายา อายุน้อยร้อยล้านแบบเต็มภาคภูมิ เรื่องงานในวงการบันเทิงที่กำลังก้าวเข้ามาเป็นนางเอกป้ายแดง ในละครกู้ภัยหัวใจสู้ออนแอร์ทางช่องวัน 31 ถูกใจแฟนๆ จนช่วยกันสนับสนุนตั้งแต่ตอนแรก และเมื่อเรามีโอกาสได้มานั่งคุยเป็นสาวเก่งคนนี้ เลยต้องให้เจ้าตัวเผยถึงบทบาทใหม่ในชีวิตครั้งนี้ พร้อมเปิดเรื่องราวว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ต้องฝ่ามรสุมกระแสบูลลี่มากมายตั้งแต่เด็ก แค่เป็นลูกสมรักโดนหาว่ามั่นหน้ารวมทั้งเรื่องความรักกับแฟนหนุ่ม อย่างตรงๆที่เปิดตัวมาพร้อมดราม่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปฟังทางด้านสาวเบสเปิดใจกันได้เลยค่ะ เรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ เบสรับบทเป็นของขวัญเป็นสาวสู้ชีวิต เพราะโดนแม่เหมือนเป็นอุบัติเหตุ ลืมเอาไว้บนรถแท็กซี่ เราเลยได้มาอยู่กับแม่ที่เป็นแท็กซี่อยู่ในสลัม ชีวิตลำบากมากค่ะพ่อเลี้ยงก็ไม่ชอบเรา เราเองก็อยากรู้ว่าแม่ที่แท้จริงเราเป็นใคร แล้วเขาทิ้งเราทำไมก็เลยสืบตามหาว่าแม่จริง ๆ คือใคร ความคล้ายน่าจะเป็นเรื่องความสู้ชีวิต คือของขวัญเขาทำงานทุกอย่างรับจ้างทุกอย่าง ไม่ว่ากี่บาทก็เอามาซื้อข้าวให้ที่บ้านกิน เอามาให้น้องชาย ซึ่งก็จะคล้ายๆเรา ได้กี่บาทก็เอามาให้แม่หมด เรื่องแรกในการแสดงนานไหมกว่าจะเข้าที่ หือครึ่งเรื่องอยู่นะคะ หนูนักแสดงใหม่ตอนแรกๆก็เล่นไม่ได้เลยทำไม่เป็นเลย ตั้งแต่นั้นมาก็เข้าใจตัวของขวัญมาตลอดเลย ทุกวันนี้ก็ยังเข้าใจให้กลับไปเล่นอีกก็ยังเล่นได้อยู่ ส่วนทางด้าน feedback ก็ยอมรับว่าดีมากค่ะ